มาแล้วจุรีพรสินธุไพร เบอร์สี่นี้ไง จำไว้อย่าได้ลืมลง
และตอนนี้
พอถึง
ตัวจริงเสียงจริงมาถึงแล้วค่ะ จุรีพร สินธุไพรขอเสียงสดๆหน่อยค่ะ
มาแล้วจุรีพรสินธุไพร เบอร์สี่นี้ไง จำไว้อย่าได้ลืมลง พอถึงเวลาช่วยกากันให้ตรงตรงลุงป้าน้าอาช่วยส่งช่วยกันดันเข้าเส้นชัย อย่าลืมช่วยกันช่วยกาเบอร์สี่ช่วยกันเต็มที่น้องพี่โปรดให้แรงใจ สาวจุรีพรขอวอนพี่น้องหญิงชายเลือกเอานายกคนใหม่เลือกคนจริงใจเข้ามา
ตัวจริงเสียงจริงมาเองแล้วค่ะ
เอามาพัฒนาเมืองบาง
ขออนุญาตกราบพี่กราบน้องค่ะย่างกราบพี่กราบน้องนะคะแต่ละตำบลนะคะ
เอามาพัฒนาเมืองบางคนทำงานจริงใจใสโปงร้อยเอ็ดเฮาให้เขาซาโปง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 ก็ไปทั่วทินสยามดอกนานี่นาแฟนแฟนน้องพี่ดอกนาแฟนแฟนน้องพี่เลือกเบอร์สี่เบอร์ดีไว้ก่อนคือจุรีพรสินธุไพรเบอร์สี่อย่าลืมอีหลีให้กาไว้ ส่งกาไว้
ขออนุญาตกราบพี่กราบน้องสิบนิ้ววันท่าค่ะพี่น้องจุรีพรสินธุไพรค่ะ
พี่น้องหญิงชายชาวเมืองร้อยเอ็ด เลือกให้ทั่วเขตเบอร์สี่อย่ามีมนมองเลือกจุรีพรสินธุไพรอย่าให้เป็นรองกราบขอแรงใจทุกห้องพี่น้องช่วยกันช่วยกัน อย่าลืมวันที่ยี่สิบห้าอย่าลืมวันที่ยี่สิบห้าเดือนกันยามาโฮมน้องโฮมพี่เลือกเบอร์สี่เป็นนายกเทือนี้ให้เต็มที่เรื่องคะแนนขอแฟนๆกาเอาไว้ก่อนเลือกจุรีพรสินธุไพรเบอร์สี่ขอน้ำอีหลีให้กาช่วยขอน้ำอีหลี ทุกคน เด้อ
ขั้นว่าใจประสงค์แล้วเมืองแก้วกระดันหอดสายตาต้องยอดแก้วในถ้ำกะกลหาใจประสงค์สร้างกลางดงกะวาทงโจพี่น้องขั้นว่าใจขี่คานกลางบ้านกะวาดงใจประสงค์ใส่มอนจังค่อนมอนนำส่งใจประสงค์เป็นนายกอบจให้พี่น้องสีสมเด็จสี่ค้อนกาแข่งฝนสวดสวดให้จุรีพรสินธุไพรแน่ค่ะพี่น้อง
มาแล้วจุรีพรสิน เบอร์สี่นี้ไง จำไว้อย่าได้ลืมลงพอถึงเว ลาช่วยกากันให้ตรงตรง
เสียงปรบมือดังๆต้อนรับจุรีพร สินธุไพรครับพี่น้องที่เคารพครับ สวดสวดดังๆสวดสวดดังๆสวดสวดดังๆครับพี่น้องศรีสมเด็จครับพบกับจุรีพร สินธุไพรเบอร์สี่ครับพี่น้องที่เคารพ
ลูกไทบ้านเข้าถึงพึ่งได้ จุรีพร สินธุไพรทางเลือกใหม่ของคนร้อยเอ็ดใดบ่ค่ะ กราบสวัสดีพี่น้องอำเภอศรีสมเด็จที่เคารพรักและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดหลวงปู่ศรีคุ้มครองพี่น้องอำเภอศรีสมเด็จสุผู้สุคนศรีสมเด็จมีแรงน้ำอยู่หม่องเดียวแม่นบ่ค่ะพี่น้อง
เพราะว่า
น้ำแห้งแล้งบ่ ให้จุรีพรมาสนับสนุนส่งเสริมให้มีแรงน้ำเพิ่มขึ้นดีบ่ค่ะ จุรีพรตั้งใจว่าเรื่องนโยบายของน้ำศรีสมเด็จนี่จะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับพี่น้องสุผู้สุคน พี่น้องหูบ่ค่ะขุดบ่อบาดาล บ่ต้องเสียสี่พัน จุรีพรสนับสนุนส่งเสริมฟรีไปเลยค่ะ สินค้าการเกษตรของพี่น้องหลายคักแม่นบ่ค่ะพี่น้อง แต่บ่มีตลาด จุรีพรจะสนับสนุนให้มีตลาดชุมชนอำเภอศรีสมเด็จเป็นศูนย์การค้าการเกษตรเอาบ่ค่ะ เอาบ่ค่ะพี่น้อง เข้ามาสั่งเมืองศรีสมเด็จไปน้ำกันเด้อ ให้โอกาสจุรีพรแน่ ให้โอกาสลูกสาวชาวนาผู้นี้ได้มีโอกาสได้มาซอยพี่ซอยน้องสู่ผู้สู่คน